มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาตัดกวางตุ้งเด้อจ้ะ นี่พี่น้องเห็นว่าดอกดอกประท่านได้แก่เด้อจ้ะนี่มื้อนี้ก็สิตัด เอาไปขายของผมบ้านเมืองลิงจ้ะนี่ เด้อประท่านแก่เด้อจ้า อ่านหักเปาะเปาะเลย แล้วคนก็ว่า ต้นใหญ่โอ้ต้นสูงก็ว่าแก่มันมาท่านได้แก่ดอกเด้อนี่ นั่นน่ะจะเอาแหนงไว้ขายขายอีกจ้ะนี่แหนงหลายแห้ง งามคักพี่น้องเลย
เดี๋ยวอาจจะต้นดอกดอกก่อน
บางคนเขาก็มักดอกจังสี่เลยจ้ะนี่ มันเป็น กวางตุ้งดอกได้จ้ะนี่หมู่นี้ มันสิออกใบขาวๆจังหน่อยจ้ะ แต่ว่าหมูฮ่องกงนั่น ใบมันสีแหลเขียว
อันนี้มันห้องหยัง ห้องเต้ป่ะ
บ่ธรรมดา ตุ้งดอกธรรมดาเฮาเนี่ยล่ะ ฮ่องเต้มัน
โอ้มันแตกแขนงดีเลยแขนงเมื่อแขนงมันอยู่นี่
นี่จ้ะ แหนงมากนี่ จักหน้อยมันก็สูงก็ได้หักขายอีกจ้ะนี่
อืมแขนงมัน
แหนงมันหลาย นี่ตะแหนงเลยนี่
ว่าท่านไหนตัดแขนงมันเกือบพอตัดอย่างต้น
แมน เขาก็ต้องตัดเอาจังสี่ล่ะจังสิได้ขาย
เออดี อืม
โดนๆจ้ะ
บอกกี่มืออีกแล้วนี่ที่ได้ตัดแขนงอีก
เบิ่งว่านี่มีแต่แหนงเลย แหนงไหม
นี่พี่น้องนี่ เบิ่งแขนงมันครับนั่นมาท่านได้หักนั่นนี่ มีแขนงออกสองแล้วครับอันนี้ตัวนี้
นี่ต้นบ่ได้แก่ดอกเด้อจ้านี่
หักเอา
หักเอาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับเบิ่งแขนงมันออก เอาล็อกคางนี่ก็มาท่านได้หักนี่ครับ
นี่
นั่น
แล้วคนบ่ฮู้ว่าต้นสูงๆก็ว่า
เบิ่งแขนงมันครับ
มันแก่ บ่ได้แก่ดอกเด้อพี่น้อง เขาพุ่นก็หลายได้ตัวโด่ง เขาพุ่นไง
อืมหลาย
หลายหมองนำ ตรง นี้ก็จะได้ขายอีกตัว จะได้ ขายในบ้านไป
เอาแต่ตัวดอกตัวไรดอกแห้งก่อนเนี่ย ตัวออกดอก บดท่านแห้งก็เอาไว้มือหลัง
โอ้เบิ่งตัวนี้แม่แหนงนี่ นี่พี่น้อง งามคัก แปะหลังงูเนี่ยตัดหลังงูโอ้ยก้อนหมู เอ้ยนี่เบิ่ง
ข้าวโพดก็ยืดไว้พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวนี่ครับ ยืด มันสิออกฟักแล้วครับมันยืดแล้ว วันอาทิตย์หนึ่งก็ออกฟักแล้วครับ
ออกฟ้าไปออกดอก
ออกฟักออกดอกนั่นแหละ ฟักกับดอกมันก็ออกพร้อมกันแหละครับ เมื่อออกดอกแล้วก็เห็นฟักแล้ว ลางเทื่อก็เห็นฟักก่อนจึงค่อยออกดอกครับ มันไล่ๆกันนี่แหละครับ
ฮดมาถือบ่นี่มันก็ดินแข็ง
แม่ก็ว่าบ่ให้หด
บ่แม่นมื้อก่อนนะ
ลกผักบุ้งโอ้มันดินแข็งมันลกมันขาดนี่
มันสิบ่เหี่ยวบ่ฮะ
ฮะ
สิบ่เหี่ยวบ่
ครับใส่น้ำ
ผักบุ้งงามแฮง
ตระกูลตระกูล
เอาไปเฮ็ด
ต้น
หมูกระทะ
ทางใต้คือมันแก่
ก็จั่งซี้ล่ะเอาออกง่าย ผักบุ้งหมู่นี้มันงาม เป็นผักบุ้งใบใบไผ่จ้ะ
งามไวโพดเว้ย
นี่ตัวน้อยก็ยังสิพออีกเลย
ครึ่งเดือน
เอ๊ะ ไปไปว่างแบบไหนเนาะจ้า ห้าสิบหกสิบเจ็ดมือละอู้งามจน สูงง่าย ตาห้อม อืม ใบมันน้ำหดบ่หอดบ่
โอ้หอม มันล้างน้ำถึงน้ำหอมหุยๆ อยากกินก้อยกุ้งเนี่ย นี่ลิงเลี้ย ผักอีตู
สิบบาทสิบบาท ไปตูลาวด้วยจ้านี่มาละสิบบาทเนี่ย มันใหญ่ๆมื้อนี้ก็ สิไปว่างขายของผมจ้า ไปหลายอย่างอยู่จ้า จุ่มน้ำไว้มันซึน
คะน้าคะน้า
หน้าแหนงบ่
อืม
แหนงมัน
แหนงแหน่บอกแหนงแหน่ล่ะ
รุดบ่ล่ะบ่อยู่ โอ้หนักรุดช่อย โอ้ พ่อแต่ก็เฮ็ดมาหน่อยละแม่
คะน้าครับคะน้าหน้าแล้งจั่งซี้แหล้วพี่น้องบ่ค่อยใหญ่ดอกถึกแดดก็ บ่อยาก ขึ้นดอก เออ คะน้าหยังสิ ใบใหญ่แท้
ขนาดหยัด
หน้ายักษ์เด้อนี่ครับ
สามต้นเด้อนี่
เอาเบิ่งต้นหนึ่งเบิ่งต้นหนึ่งเอาออก
โอ้ถือบ่ได้
กรอบ อันนี้ต้นหนึ่งครับ
กรอบ
ใหญ่ทั้งใบใหญ่ทั้งต้นนะครับ
ต้นก็ใหญ่ใบก็ใหญ่
มื้อนี้ก็ไปของถมแล้วเด้อครับตลาดนัดเมืองลิงอีกแล้ววันจันทร์ มัดสิบบาทเด้อครับ สิบบาทไพเซ่คือเขาว่าแหละ
แต่กวงตุ้งพมหลัง
ลูกค้าก็มาหาผักแล้วครับนี่บ่มีผักให้เลย
ยัง
ปะ อากาศอีจะไรของเนอะเหมาะเลย
อากาศ จ้า
โอ้นี่เยอะปากกาเหยกัดเอาเหย
จ้าน้ำตะลุเนี่ยเลย